Why you always in a mood? Fucking around acting brand new. I ain't tryna tell you what to do, but tryna play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Oh my God, why shawty tryna test me? To turn up in the back of the jet stream. Candy cup, but she trying to arrest me, lying to impress me, dying to forget me.
ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักประจำช่อง เค พี เอฟ เอฟ กันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวสิทธิ์ขั้นสูงประจำซีซั่นนี้ที่เป็นของค้างคาวนะครับ เผื่อใครที่แบบยังไม่รู้ว่าชุดมันเป็นยังไงนะ แต่ว่าก็น่าจะรู้กันหมดแล้วแหละ คือมันมีกิจกรรมเข้ามาเยอะเลยไม่ค่อยได้รีวิวนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวให้ดูกันนะครับ นี่นะครับที่เอาไว้ซื้ออันนี้นะครับ แล้วผมได้สิทธิ์ขั้นสูง หนึ่งร้อยหกสิบสอง เพชรมานะครับ ได้ของซีซั่นนี้มาก็ชิวๆแล้วแหละ ถ้าเป็นซีซั่นหน้าผมก็จะเก็บไว้ หนึ่งร้อยหกสิบสอง เพชรเองนะ ไม่ค่อยเท่าไหร่เลย สงสารคนซื้อแพงนะครับ อันนี้ยังปลดล็อกไม่ครบนะ แต่เราจะมีวิธีปลดล็อกให้ครบโดยการเก็บของพวกนี้ทั้งหมดเลยนะครับ พอปะนี่ พอปะนี่ เดี๋ยวมาดูตรงของรางวัลกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ดูของรางวัลแต่ละชิ้นละกัน อย่างแรกก็จะเป็นส่วนของรถจี๊ปนะครับ สวมใส่ไปก่อนเลย ที่เด็ดๆต่อมาก็จะเป็นแจ็คเก็ตสำหรับสายเติมนะครับ ตัวแรก สำหรับสายฟรีตัวนี้ผมได้ไปแล้วนะครับ ตอนแรก เดี๋ยวอันนี้เป็นชุดของผู้หญิงนะครับ สุดสวยเลย เดี๋ยวเปิดเก็บไว้นะครับ ก็จะมีมีดตัวนี้ ก็คนก็น่าจะแบบเคยเห็นกันไปเยอะแล้วนะครับ มีเสื้อตัวนี้ผมได้ไปแล้วนะ เพื่อนเก็บให้ อันนี้เป็นกระเป๋านะครับ ค่อนข้างเท่สวมใส่กันไปเลย มีทอมสันด้วยนะครับ ได้มาแบบเท่ๆแบบนี้สวมใส่กันไปสิ นี่ได้ท่าทางมาด้วย มีสเก็ตบอร์ดสุดเท่อันนี้ อันนี้ขอบอกเลยว่าชอบมากครับ สวมใส่ไปเลย แล้วก็มีผลึกคริสตัล แล้วก็มีหินอีโวอีกนะครับ มีกล่องดวงใจสวมใส่ไปเลย แล้วก็มีร่มชูชีพสวมใส่ไปอีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็มีส่วนของชุดนี้เท่ๆที่ใส่กับกางเกงปีกนกได้ด้วยนะครับ ชุดสิทธิ์ขั้นสูงของเรานะครับ แต่ว่าเราเล่นโหมดโดดร่มไม่เก่งนะครับ โหมด สี่สี่ ท่านผู้ชมอาจจะเบื่อกันแล้วนะครับ เราก็เลยจะมาเล่นสร้างห้องให้ดูนะครับ ผมจะลุมสองกับเพื่อนผมอีกคนนึงมีแค่หนึ่งคนนะครับ ดูว่าเพื่อนผมคนนั้นจะชนะผมยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยในเกมนะครับ นี่นะครับคือห้องที่ผมให้เพื่อนสร้างไว้นะครับ เดี๋ยวผมย้ายมาอยู่ฝั่งนี้ละกัน นี่นะเพื่อนผมแรงฮีด้วยแต้ม สามพันเจ็ดร้อย เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะชนะยังไงนะครับ อันนี้คือเป็นแบบเหมือนสร้างห้องทั่วไปนะครับ ก็เป็นแบบใช้ปืนนัดเดียวอะไรประมาณนั้นนะครับ ห้ามซื้อหมวกนะแบบนี้ เพื่อนผมอยู่ไหนเอ่ย ขึ้นฝั่งนี้เปล่า ไอ้ครับนี่อ่ะ มันเมื่อตะกี้มันแบบตั้งไอวอลกันควันขึ้นเต็มไปหมดเลยมองไม่เห็น เอ้า เพื่อนผมร่วงเฉย อ่ะตอนนี้ซื้อลูกซองนะครับ รู้สึกเหมือนมันแบบไม่ได้ทำอะไรเลยเมื่อตะกี้ แป๊บเดียวเองนะจบเกมแล้ว เอ้า โดนตัวเฉย เอ้า ร่วง ผมร่วงเฉย ให้เพื่อนเขาพันเลือดพันหนองนะครับ ยังไม่มีใครตายแล้ว ตอนนี้เกมยืดเยื้อมากนะครับ เอ้า เพื่อนผมหัวหลุดไปอีกคนนึงแล้ว โอ้ เกินไปนะบางที เปิดสเต็ปขั้นสูงสุด โห ไม่เห็นเหมือนในคลิปเลย ไม่เห็นเหมือนในคลิปที่เขาทำเลย ไม่เฟี้ยวเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวหัวร่วง อย่าเล่นเยอะไม่ได้นะครับ หัวแตกดิครับ รออะไร วูดแพคเกอร์ละกัน นั่นไงอยู่ตรงนู้น เราห้ามดักยิงนะครับ เอ้า เพื่อนผมก็รีบเกินบางที ตั้งไอวอลดักไว้ก่อน เอ้ยเอ้ยเอ้ย ร้านค้าบัก เกือบร่วง ผมเนี่ยเกือบร่วง อะไรครับเนี่ย อัดแต่ตัวรัวกระสุนใหญ่เลย ผมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บางทีก็เกินไปนะ เพื่อนยิงโดนหัวปะนี่
Midnight, we're going all night. Can you pass the drink to get the vibe right?
เฮ้ย ก็ไอวอลเมื่อกี้ตั้งไม่ติด เกือบ เกือบตายห่า
Tequila with some salt and lime. Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll have to chat right now before I get
เอ้า เอาเฉย ไอวอลดีดไกลเกินนะบางที เพื่อนก็โหดเกินบางทีอ่ะ เก็บหมดตี้เลย อะไร
go all night, yeah. The way you bite your lip, the smile you give, you're just so stunning.
อ่า เหมือน เหมือนวางกับดักเพื่อน เฮ้ย อีกคนนึงอย่าแตกนะ บางทีก็เกินไปนะ ถ้าแตกอ่ะ เอ้า เอาล่วงแล้วเหรอ เอาล่วงแล้วเหรอ <laughs>
Something special made me think about you, about you, you,
เกินไป
you, you, you.
เออ โอ้ ไม่โดน ไม่โดนสักดอกอะไรครับเนี่ย หัวแตก เดี๋ยวมันต้องแอคใหม่นะครับ เดี๋ยวไม่คุ้มค่า อุตส่าห์ยิงได้สักหัว อัดโธ่
A foul shot and call it a free throw.
ไม่นะ นั่นไงไม่ทัน ผมล่วงจนได้ อะไรครับเนี่ย
Cheer to the governor.
เอ้า แตก
Was a lover.
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อน อย่าตั้งขวางกันแบบนี้ดิ โอ้ กวนตีนวะนี่
When I think out loud, there's always a crowd. Smoking heavy cloud, feeling good right
เอ้า กวนตีนแล้ว ไม่ใช่แล้ว
now. And they're leaning. See my line
อันนี้คือเราไม่ได้ดักยิงจริงๆ เอ้า
feeling
ชนะเฉยงงนะ เพื่อนแบกหมดเลย ก็สำหรับวันนี้ก็มาดูชุดกันเท่านี้ก่อนนะครับ มันเหมาะไหมสำหรับชุดไฮไลท์ก็ไปคิดกันเอาเองนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.